ที่นี่มีคอกทั้งปี มึงจำไม่ได้เหรออยู่มึงมาเจอคอกตอนเดือนไหนอะ ตอนเดือนที่แม่งไม่ใช่หน้าคอกเลย
แล้วแม่งออกลูกแดงๆสวย
เออแล้วมีคอกได้พวกกูก็งงกันหมดเลยเพราะว่าเหมือนแบบปลาที่นี่มันใช้ชีวิตไม่เหมือนปลาที่อื่น
ๆแล้วแม่ง จำไอ้ตรงบางบานใช่ไหมที่แม่งกระโดดลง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 
โดน โทนี่ได้อีกแล้วครับ โอ้โหไอ้ป๊อก ตัวเล็กไม่นับเว้ย ตัวเล็กไม่นับเว้ย ติดลบติดลบ อยู่ดิ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างหน้า หมดเลยนะ โอ้พี่เบียร์ ตึงเปียโอ้โหได้ไซส์อยู่อ่ะยกขึ้นเลยครับ
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษา อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮียเฮียเฮีย
สวัสดีครับ ถ่ายไหม
ก็
อ๋อเปิดคลิปเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออย่างแรกนะ กด sub
ครับผม
sub ให้ก่อนกด sub กดแชร์กดเถอะขอให้กดอ่ะ กดเถอะ แล้วก็ มาเริ่มเนี่ยหมายเนี้ยเป็นหมายที่หนึ่งเลยนะเรารักมากๆหมายนี้เป็นหมายที่เรารักมากนะฮะไม่ต้องห่วงนะไม่บอกจังหวัดด้วยไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะปิด ขอปิดนะเพราะว่า เชิงอะไรอะเส้นเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่จะค่อนข้าง เหมือนยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ feel ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่แบบเหมือนเราต้องแบบเรารู้จักคนแถวนั้นอะไรเงี้ยแล้วไปหลังบ้านเขาอะเขาก็จะแบบนิดนึงมันเป็นบ้านนอกจริงๆอะถนนเส้นนี้ผมบอกเลยนะใครไปมั่วนะแม่งผมเคยเจอมีป้าคนหนึ่งอะเดินไขว้หลังมาหาผมเลยเดินไขว้หลังมาหาผมแล้วถามว่าผมอะมาทำอะไรอะไรเงี้ยบอกว่ามาถ่ายคลิปตกปลาครับเราก็มีอุปกรณ์ตกปลาให้เขาเห็นอะไรเงี้ยเอาง่ายๆนะโอ้โหเถื่อนอยู่นะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ใช้ได้เลยแล้วก็ที่ที่ผมเจอผีนะ เนี่ยที่นั้นแหละหมายรักที่สุดเลยหมายเนี้ย
เฮ้
<laughs> เรื่องกุ๊กกู ไม่ได้เจอหรอกมันก็อาจจะเป็นคนเขาอาจจะ เล่นของ นะครับเส้นเนี้ยมีประวัติเสมอแต่ก็ผมชอบไปนะเพราะว่าผมชอบไปเจอได้ไปเจอน้องๆ FC ไม่รู้ว่ารอบนี้ไปจะเจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ไปดูก่อน
ครับผม
เฮียเฮียเฮีย
ท่อ
ล้วงตัวใหญ่ล้วงตัวใหญ่ครับ ไม่มีตัวใหญ่
เนี่ยตีตามกระดิ่งมีตัว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยพี่ตรงนี้ไม่มีเลย
ไอที่ไม่มีอะไรเนี่ยแหละผมว่าแม่งน่าลุ้น
ที่นี่มีคอกทั้งปี มึงจำไม่ได้เหรออยู่มึงมาเจอคอกตอนเดือนไหนอะ ตอนเดือนที่แม่งไม่ใช่หน้าคอกเลย
แล้วแม่งออกลูกแดงๆสวย
แล้วมีคอกได้พวกกูก็งงกันหมดเลยเพราะว่าเหมือนแบบปลาที่นี่มันใช้ชีวิตไม่เหมือนปลาที่อื่น
แล้วแม่งไม่กัดด้วย
แม่งเคี้ยวชิบหาย ออกลูกใหม่นะแต่ไม่กัด ได้ยินไหม มีตุ้ม หลอนเลย
นี่ไง
ขอโทษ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  ขอโทษทีขอโทษทีเพื่อน โทษที ขอโทษทีครับขอโทษทีครับอย่าติดตรงนี้นะเหยื่อ โทษทีเพื่อนโทษที กูปลุกมึงทั้งบ้านเลย โทษโทษโทษครับขอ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 โทษครับพี่ ผมเองครับผมเองครับผมเบียร์ครับผมเบียร์ครับผมเบียร์ อุ้ยพุ่มใหญ่มากเลยอ่ะไม่มีใครตีเข้าไปเลยอ่ะ
มันก็เฮียตีแล้วมัน
ปุ๊บนี่ เป็นไงเลย
เสียงหมูหรือเสียงอะไรวะ จำไอ้ตรงบางบานใช่ไหมที่แม่งกระโดดลงโหลดลงโหลดลงน้ำโหลดลงน้ำมันจะ
โดนโดน โดนเอ้ย ตัวเล็กไอ้ หางกระจายเลย
ขาดเลย
ฮะช่อน
Okay.
โทนี่ได้อีกแล้วครับ โอ้โหไอ้ป๊อก ตัวเล็กไม่นับเว้ย ตัวเล็กไม่นับเว้ย ติดลบติดลบ
เฮียเฮียเฮีย
รูน่าสน ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ครับคนนี้มันได้แล้วครับ เราต้องได้บ้างครับ อยู่ดิเฮีย เก็บอะไรไปแล้ว วัดเมพึ่ง ได้แล้วนะครับเพื่อนๆอัดด้วยอัดไว้แล้วกูได้ปลาแล้ว นับหนึ่ง ผมธรรมชาตินะครับ โอ้โห แต่ถ้าไม่โดนกูบอกเลยนะ กูเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเมื่อกี้
เฮียเฮียเฮีย
Okay.
เอาได้ปะ เคลียร์หน่อยได้ไหม ให้อีกตัวหนึ่งนะตัวเดียวนะให้อีกตัวเดียวนะ โอเคนู่นนะ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ บ๊ายบาย limited แล้วลูก มันต้อง ไม่มีบอสเลยเหรอวะ
Okay.
โอ้โหข้างหน้าไปไม่ได้แล้วอ่ะเบียร์ โอ้โหแน่นว่ะ แน่นแบบ 100% เลยอ่ะ
เนี่ยลองตีได้ป่ะเนี่ย เผื่อมันอยู่ไง
ขอเหยื่อหน่อยครับไม่มีแล้วดิเฮียไปหมดเลยดิ หมดโควต้าแจกแล้ว อยาก มันไม่มีแล้วไปถอยดีกว่า ครับ ขอบคุณครับ หลังเรียนมันต้องมีสักตัวสิวะ ลืมไปบอกว่า ได้กบก็ขอพี่โทนี่พี่โท ถึงป่ะ
เฮียเฮียเฮีย
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างหน้า
อ๋อ เออโวยเอ้ย เอาไอ้เหี้ยโดนซ้ำอีก
อุ้ยใหญ่ตัวด้วยนะ อยู่ในรูแถวเนี้ย นั่นน่ะ
ก็เมื่อกี้ผมจะยอม
อ้าว เฮ้ยเหยียบขึ้นต้นไม้เว้ย เฮ้ยไอ้ตรงไอ้นี่เทคนิคอะ ยังเลยฮะได้แต่ตัวเล็กๆครับผม ไอ้ป๊อกครับ ชะโดป๊อกผมปล่อยหมดเลย ตัวใหญ่มันไม่กัดอ่ะ ผมงงเลยเนี่ยผมเจอแต่ไอ้ป๊อก สักพักตัวใหญ่ชาร์จกู <laughs> อารมณ์ตกปลาหมดเลย ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วก็แย่งกันตก
ไม่ก่อนตอนนี้ไม่สนแล้วเล็กใหญ่
อ๋อน้องแคร์ใครจะพูดอะไรก็เรื่องมึงเลย กูขอแต้มแล้วกัน
ไหนคนท้ายเรือคนท้ายใหญ่ ดูสอง
นี่ครับสายเดินแล้วครับสายเดินแล้วครับโทนี่ครับรอบนี้จะเป็นพระเอกจนได้ครับ อะไรอ่ะ นี่น้องกูตีต่อไม่มองกล้องนี่ โอเคโอเคโอ้โหพี่เบียร์ ตึงเปียโอ้โหได้ไซส์อยู่อ่ะยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับ ครับคุณเบียร์ โอ้โหพี่เบียร์ สุดยอดครับนี่ครับ วัดจริงๆเลย
พันเอเชีย นอนโน
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมวัดจึงจึง
เมื่อวานนอนโน วัดจึงเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันไม่ได้วัดจึงจึงเลยคุณเห็นคุณวัดเหมือนปลานิลอะไร ถ้าวัดอย่างกับปลานิลครับ
ถ้าไว้วันนี้
ปล่อยนะครับตัวนี้นะครับวัยรุ่นอยู่ไป อย่า
โตก่อนเราก็เจอกัน
ไป ไปโตเยอะๆไปเรียกพ่อเรียกแม่มาด้วย
เฮียเฮียเฮีย
นะเป็นไงครับ3 ทีล้วนๆน่ะอ่ะกูนั่งที่เดิมไปวะเนี่ย
ใช่ครับ
กูเปลี่ยนที่เนี่ยเปลี่ยนที่แบบมั่วๆนั่นแหละมาเปลี่ยนที่นี่เดี๋ยวได้ดูว่ากูถ่ายรอบสอง
ครับผม
<laughs> เอาง่ายๆนะได้3 ทีแต่ว่ามันไซป๊อกอะเราก็ไม่อยากได้ไงเราก็แบบเอ้ยปล่อยมันไปเลยแบบ auto แบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดออกไปเลยแล้วเราค่อยไปหาตัวใหญ่วันนี้วันนี้จันเบียร์ได้ตัวใหญ่ไซโลไซโลจันเบียร์ได้ไซโลอยู่แต่ก็ทำหลุด
โอ้โห
ตามสูตรนะครับก็วัดอย่างกับปลาช่อนครับวัดน้อยกว่าปลาช่อนด้วยวัดเหมือนชิงหลิวเลย
โอ้ย เสื้อชมพูคือไอดอลพี่เบียร์ป่ะครับ
อ๋อใช่ครับนี่คือลูกศิษย์ของจันเบียร์นะครับคือน้องฟิวนะครับฟิวลูกศิษย์จัน
กลัวปลาเจ็บครับ
อะไรนะ
กลัวปลา
โอ้โหท่าเดียวกันเลยท่าวัดเนี่ยนะจากปกติคนวัดก็อย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่
ครับผม อืม
ทำอะไรอ่ะแบบฮะนี่มันสปิวหรือเปล่าครับเนี่ย แบบวัดแบบชิงหลิววัดมือเดียวด้วยนะ โอเคกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยเฮ้ยแล้วมึงเป็นใครนะเดี๋ยวเฟิร์สอย่าลืมนะเอาไอ เราหน้าอะไรก็ได้มาปิดตรงเนี้ย เออนะแล้วก็ปิด โอเคกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วย บ๊ายบาย